ประวัติหลวงปู่ไม อินทสิริ หลวงปู่ไม อินทสิริ ได้กล่าวถึงครอบครัวของท่านไว้ดังนี้ ท่านเป็นคนที่มีนิสัยรักพ่อแม่ รักญาติพี่น้อง เคารพนับถือญาติทุกคน ดีไม่ดีก็เคารพ ไม่เคยแสดงอารมณ์ออกมา ถึงแม้บางครั้งจะน้อยใจอยู่บ้าง หลวงปู่ไมอยากบวชตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นประถมที่สี่ ขอพ่อพ่อไม่ให้บวช พ่อขอให้ช่วยงานบ้าน ช่วยแม่เลี้ยงน้องก่อน เพราะน้องยังเล็ก ต้องอาศัยท่านช่วยงานบ้าน ตักน้ำ ตำข้าว ท่านมีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน ชายหกคน หญิงหนึ่งคน คุณพ่อของท่านขอให้น้องๆโตก่อน ค่อยบวช ตอนหลวงปู่อายุได้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ปี ไปอยู่หนองบัวลำภู เช้าท่านจะนำควายไปเลี้ยงตามทุ่งนา ท่านชอบนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ ใต้ต้นข้อ ท่านชอบนั่งหลับตาเป็นนิสัย แต่ไม่ได้ภาวนา ท่านมักจะเห็นสวรรค์เป็นหอปราสาท และเห็นท้าวสักกะเทวราช พระอินทร์ ใส่โจงกระเบน เหาะลงมาสอนท่านสวดมนต์คาถา จนท่านท่องจำได้ จนอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี ก็ยังเห็นท่านอยู่ ท่านจะสอนธรรมะ คาถาป้องกันตัว อยู่ยงคงกระพัน คาถาเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาท่านสักกะเทวราชจะกลับ ท่านจะสั่งว่า เวลามีเรื่องอะไร ให้นึกถึงพ่อ ท่านเรียกตัวเองว่าพ่อ ท่านจะลงมาช่วย หลวงปู่ไมท่านไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง นอกจากคุณพ่อ คุณพ่อท่านให้เขียนคาถาเอาไว้ท่อง เพราะเหตุนี้ เวลามีคนไข้เจ็บไข้ได้ป่วย เล็กๆน้อยๆ มาหาหลวงปู่ไม ท่านเป่าให้บอกว่าหาย คนนั้นก็หาย ช่วงเวลาอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปี ท่านทำงานบ้านทุกอย่าง ช่วยแม่ตำข้าว ตักน้ำ ทำอาหาร และรับจ้างทุกอย่าง จนเก็บเงินซื้อควายได้สองตัว ตอนอายุ สิบสาม ปี เปรียบเทียบกับคนอายุ หกสิบ บางคนยังซื้อควายไม่ได้เลย ท่านเป็นคนที่ไม่กระตือรือร้นในการแต่งตัว ใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ได้ ไม่ชอบเที่ยว ดูหนัง ร้องรำทำเพลง แต่ลำกลอนเป็นเพราะพ่อสอนให้ พ่อเคยเป็นหมอลำ เรียกโจทย์แจ้ ตอบปัญหาทางด้านประวัติศาสตร์ ธรรมะ ภาษาไทย บาลี มคธ พ่อสอนเก่งมากพ่อสอนให้ลำ เพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์คำสอนในทางศาสนา ช่วงอายุ สิบสี่ ปี คุณพ่อของหลวงปู่ เสีย ก่อนเสียพ่อป่วยอยู่เป็นปี วันนั้นเฝ้าพ่ออยู่คนเดียว ประมาณบ่ายสามโมง พ่อสั่งว่า อีกสามวันพ่อจะตาย ให้เลี้ยงน้องให้โตก่อน แล้วบวชให้พ่อด้วย มีคำหนึ่งที่พ่อสั่งไว้ว่า ถ้าพ่อตายแล้ว แม่คิดจะมีสามีใหม่ อย่าไปห้ามแม่นะ แต่อย่าให้สามีใหม่มารังแกน้อง อยู่มาอีกปีเศษ มีคนมาชอบแม่ ขอแต่งงาน แม่ถามว่าจะให้แม่แต่งงานหรือไม่ ก็ถามแม่ว่า จะแต่งไปทำไม แม่ว่าจะได้มาเลี้ยงน้อง ดูแลงานบ้าน พ่อเลี้ยงเป็นนักเลง เล่นการพนัน ชอบขโมยของมาเล่นการพนัน อยู่มาวันหนึ่ง น้องชายคนติดกัน กลับมาจากโรงเรียน แม่บอกให้ไปไล่ควายจากทุ่งนา กลับเข้าบ้าน แต่น้องชายไม่รีบไป แม่ก็บ่น พ่อเลี้ยงเสริมว่า ไม่เชื่อฟังพ่อแม่จะฆ่าให้มันตาย จับไม้ค้อนขว้างถูกส้นเท้าของน้องเป็นแผล น้องชายร้องไห้ ตอนนั้นหลวงปู่ไมอายุสิบห้าปี เห็นพ่อเลี้ยงทำอย่างนั้นเสียใจมาก กลางคืนท่านฝนมีดยาวสิบห้าเซนติเมตร อยู่สามวันสามคืน คิดจะฆ่าพ่อเลี้ยง จะแทงตอนเขาหลับ แต่ก็คิดอีกว่า ฆ่าเขาแล้วจะหนีอย่างไร เพราะตอนนั้นย้ายบ้านไปอยู่หนองบัวลำภู บ้านไกลจากบ้านเก่าที่จังหวัดอุดร ก็กลัวจะมีโทษ กลัวโดนจับ กลัวไม่ได้ดูน้อง ผ่านไปสองถึงสามวัน จนยับยั้งสติอารมณ์ไว้ได้ เป็นจิตที่รักน้องมากที่สุด ไม่อยากให้ใครมารังแกน้อง ต่อมา ญาติพี่น้องทางบ้านเก่า ที่อุดรพากันไปรับมาที่บ้านเกิด บ้านเก่า ซื้อไร่ซื้อนาใหม่ พ่อเลี้ยงก็ตามมาอีก ก็ยังเล่นการพนันเหมือนเดิม ช่วงนั้นเดือนมีนาคม ชาวอีสานแต่ละบ้านจะจัดงาน มีงานบุญ มีเทศพระเวท กลางคืนมีมหรสพ หมอลำ ตอนเช้าตื่นสาย แม่ปลุกว่าไม่ไปไร่หรือ เพราะปกติต้องไปขุดไร่ ไถไร่ พวกเราตื่นสายประมาณโมงเศษๆ พอแม่บ่น พ่อเลี้ยงก็บ่น ทั้งๆที่พ่อเลี้ยงไม่เคยช่วยงานอะไรเลย พี่ชายคนที่ติดกัน ดึงปืนขึ้นมา หลวงปู่ไมก็ชักมีด พี่ชายคนโตก็มาห้าม พ่อเลี้ยงก็เลยหนีไปตั้งแต่วันนั้น ไม่กลับมาอีกเลย ชีวิตคนมีพ่อเลี้ยง แม่เลี้ยง ก็เป็นแบบนี้แหละช่วงอายุสิบเจ็ดปี ไปช่วยงานญาติพี่น้อง ลุง น้า บ้าง ปลูกอ้อย ข้าวโพด ถั่วลิสง ปลูกผักขาย ส่วนมากเป็นน้าของแม่ ซึ่งท่านเรียกพ่อใหญ่ เพราะเขามีลูกเล็ก ช่วยงานยังไม่ได้ สู่ร่มกาสาวพัสตร์ อยู่มา จนอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ลุงอยากให้มาบวช เพราะที่วัดไม่มีพระเณรมาบวช อีกอย่าง เห็นสาวๆมาคุยเล่นด้วย แต่หลวงปู่ไม มีจิตใจไม่คิดจะมีลูกเมีย ท่านชอบผู้เล่นกับสาวๆ ไม่คิดจะแต่งงาน แต่นิสัยจะรังเกียจผู้หญิง ที่มาพูดให้ทางผู้ชาย แต่มีความคิดในใจว่า จะแต่งงานกับผู้หญิงที่มีความรักจริง ซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ แต่ถ้าไม่ซื่อสัตย์สุจริตบริสุทธิ์ต่อเรา เราจะไม่ยุ่งเด็ดขาด ผู้หญิงที่จะมาแต่งงานกับ หลวงปู่ไม ถ้าไม่ได้แต่งงานถูกต้องตามกฎหมาย จะไม่แตะต้องผู้หญิงคนนั้น ท่านมีความคิดเช่นนี้ ก็เลยมีความมั่นใจตนเองว่า จะไม่ล่วงเกินผู้หญิงคนใดทั้งสิ้น แต่ลุงไม่เชื่อว่าจะมีคนคิดแบบหลวงปู่ไม ลุงขอร้องให้บวช กลัวจะมีเมียก่อน ลุงเคี่ยวเข็ญทุกวัน สุดท้ายจึงตกลงใจบวช ตกลงไปเข้านาค ก่อนเข้านาคสัญญากับลุงว่า ถ้าหลานไปบวชออกพรรษาเมื่อไหร่ ก็สึกเมื่อนั้น อย่าห้าม ก็เลยไปเข้านาคหนึ่งเดือน บรรพชาเป็นสามเณรใหม่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเก้า ที่วัดสิริวัฒนา จังหวัดอุดรธานี บวชเป็นเณรอยู่สองพรรษา หนึ่งปีแปดเดือน สิบเก้าวัน ต่อมา ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ระยะที่เป็นเณร อยู่อุปถากครูบาอาจารย์ อาหารไม่ค่อยมี ไปตัดยอดหวาย หน่อไม้ ตอนเช้าไปทำอาหาร เช่นแกงขี้เหล็ก เลี้ยงถวายครูบาอาจารย์ ถ้าพระเณรไม่มา พระอาจารย์ตอนเป็นเณร กิจวัตรประจำวัน ตักน้ำจากบ่อไปน้ำ เป็นน้ำสงฆ์ครูบาอาจารย์ ทุ่มหนึ่งทำวัดเย็น สองทุ่ม เดินจงกรม สองทุ่มครึ่งนั่งสมาธิ ท่านมีความตั้งใจปฏิบัติเข้มงวดกวดขัน บวชได้หนึ่งเดือนยี่สิบวัน ก็ปฏิบัติธรรม รู้ธรรม เห็นธรรม สู้เป็น สู้ตาย ไม่หลับไม่นอน หลายวันหลายคืน ปฏิบัติจริงจัง ปฏิบัติเอาเป็นเอาตาย พอจิตเข้าถึงธรรมแล้ว จิตยึดมั่นอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านปฏิบัติไม่ท้อถอย อดทน ต่อสู้ งานวัดไม่ว่าวัดไหน งานก่อสร้างศาลาการเปรียญ จะตั้งใจช่วยงานอย่างเต็มที่ สัจธรรม พระอาจารย์ หลวงปู่ไม ปฏิบัติธรรมได้ตั้งแต่เป็นเณรอายุสิบแปดปี จิตของท่านจะน้อมถึงอดีต ท่านคิดว่า ระยะเวลาที่ผ่านมาน่าเสียดายเป็นอย่างมาก และเสียเวลาไปมาก สร้างบาปมาเยอะตั้งแต่ตั้งสิบแปดปี กลัวจะกลับไปเป็นฆราวาสทำบาปอีก ท่านเคยตั้งสัจจะไว้หลายภพหลายชาติ เริ่มตั้งสัจจะตั้งแต่เป็นหนุ่ม คนธรรมดาจะคิดเรื่องมีครอบครัว ว่าถ้าบวชสึกออกมาอายุยี่สิบปี จะต้องมีครอบครัว หาเงินหาทอง ไว้ก่อน เพื่อให้มีอยู่มีกิน จะแต่งงานกับผู้หญิงมีความบริสุทธิ์ ถ้าผู้หญิงไม่บริสุทธิ์จะไม่แตะต้องคนนั้นเลย แต่ถ้าผู้หญิงคนไหนบริสุทธิ์ เรายังไม่ได้ขอแต่งงานก่อน เราจะไม่ถูกเนื้อต้องตัวเลย คิดอยู่เช่นนี้ปีหนึ่งผ่านไป ผู้หญิงก็หนีไปแต่งงานหมด ไม่มีคนบริสุทธิ์เลย ท่านเลยผ่านพ้นมาได้ ไม่หลงในภพในชาติ มากเหมือนคนอื่น